ส่วนในภาคอีสานช่วงนี้ก็มีงานประเพณีเหมือนกัน ชื่อว่าประเพณีแซนโฎนตา จุดนี้พาไปดูภาพที่สุรินทร์นะคะคุณผู้ชมวัดอาจจะไม่ใช่พิกัดเดียวที่จะมีการสืบสานประเพณีนี้ค่ะ พิกัดนี้คุณครูแอ๊ด พรหมพิริยะรายงานจากโรงเรียนบ้านตรำดมอำเภอลำดวนที่สุรินทร์นะคะ เขามีการทำพิธีแซนโฎนตาค่ะ เป็นพิธีการเซ่นไหว้บรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้วนะคะ นี่เป็นภาพอีกประเพณีหนึ่งของชาวอีสานเป็นชาวไทยเชื้อสายเขมรในพื้นที่อีสานใต้นะคะ ครั้งนี้ที่จัดที่โรงเรียนเพื่อให้น้องๆได้เรียนรู้วิถีชุมชน ติดตามรายงานจากนักข่าวพลเมืองเยาวชนลุ่มห้วยกำโพกค่ะ
สารทเดือนสิบ ของชาติพันธุ์เขมรในพื้นที่จังหวัดสุรินทร์ ประเพณีแซนโฎนตาหรือเบญทมในภาษาเขมร ปีนี้ตรงกับวันที่ ห้า ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
ในช่วงเทศกาลก่อนออกพรรษาทางด้านลูกหลานก็จะเตรียมเครื่องเซ่นไหว้ให้บรรพบุรุษ
คณะครูและนักเรียนโรงเรียนบ้านตรำดม ได้ประกอบพิธีเพื่อเรียนรู้ประเพณีและวัฒนธรรม สู่การสืบสานและอนุรักษ์ให้คงอยู่ต่อไป
นี่ก็อยากให้เด็กๆได้เรียนรู้ได้สืบได้ทำตรงนี้ได้สืบสานวัฒนธรรมตรงนี้ เพื่อไม่ให้มัน หายไปจากจังหวัดสุรินทร์หายไปจากชุมชนของเราเอง ก็เป็นการแสดงถึง การเคารพนับถือบรรพบุรุษของเราไม่ลืมพระคุณของบรรพบุรุษ
โดยมีกิจกรรมการนำของหวาน อาหาร ผลไม้ เครื่องดื่ม และเครื่องแต่งกาย มาประกอบพิธี เรียกให้ผีบรรพบุรุษมารับประทานอาหารบริเวณที่จัดค่ะ
เป็นการเชิญชวน ผู้ที่ล่วงลับไปแล้วมารับประทานอาหารร่วมกัน หนึ่งรอบในหนึ่งปีค่ะ
เป็นการเปิดประสบการณ์ในด้านประเพณี วัฒนธรรม พร้อมทั้งส่งเสริมการตระหนัก รักและหวงแหนประเพณีชุมชนให้คงอยู่คู่กับชุมชนตลอดไปค่ะ
ประเพณีนี้ก็ถือว่าดีค่ะ เพราะว่าจะได้เปิดโอกาสให้ลูกหลานได้มาร่วมหน้ากัน แล้วก็คิดถึงบรรพบุรุษของตนเองค่ะ รู้สึก รู้สึกดีค่ะ ที่ได้ทำบุญไปให้บรรพบุรุษของตัวเอง
รู้สึกได้ ทำบุญ และเชิญชวนผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว หรือบรรพบุรุษของเรามารับประทานอาหารด้วยกัน แล้วก็รู้สึกดีค่ะ
ก็ตรงนี้ก็อยากให้เด็กๆได้สืบสานต่อไปเพื่อให้ พิธีกรรมประเพณีไงแซนโฎนตาอยู่กับเราตลอดไปค่ะ
เยาวชนลุ่มห้วยกำโพก นักข่าวพลเมือง รายงาน